เรื่องนายประสิทธิ์ เจียวก๊กหลบหนีกลางศาลยังมีต่อนะครับ ล่าสุดมีการจับกุมเพิ่มอีก 3 คน เป็นเลขาคนสนิท โดยมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด จับภาพไว้ได้ จึงคุมตัวไปสอบสวนที่สน.พหลโยธิน และโฆษกศาลได้ออกแถลงถึงเหตุการณ์นี้ว่านายประสิทธิ์ เจียวก๊กเนี่ยได้อ้างว่าท้องเสียก็จะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์1คน พาตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วยืนเฝ้าที่หน้าประตูระหว่างนั้นมีผู้สมรู้ร่วมคิดของนายประสิทธิ์ดักรออยู่ภายในห้องน้ำอยู่แล้ว และได้ส่งกุญแจไขโซ่ตรวนให้ รวมถึงเสื้อยืดสีน้ำเงิน กางเกงยีนขายาว รวมทั้งรองเท้าหุ้มส้น และหนวดปลอมให้กับนายประสิทธิ์ เมื่อนายประสิทธิ์เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ก็รีบเดินออกจากห้องน้ำตรงไปยังบันไดกลางของอาคารศาล แต่โชคดีที่มีจำเลยคดีอื่นที่มาเข้าห้องน้ำเช่นกันสังเกตเห็นเข้า จึงตะโกนแจ้งเจ้าหน้าที่ศาลที่อยู่บริเวณดังกล่าวให้เข้าจับกุม เมื่อเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่านายประสิทธิ์ เจียวก๊กเนี่ยกำลังหลบหนี จึงได้ไล่จับกุมไปจนถึงชั้น 3 ระหว่างนั้นนายประสิทธิ์ก็มีความพยายามจะปีนบันไดกระโดดหนีลงมา จึงทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณขา ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมไว้ได้ และหลังจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งคาดว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของนายประสิทธิ์จำนวน 3 คน หนึ่งในนั้นเป็นเลขาของนายประสิทธิ์ และคนใกล้ชิดที่นำกุญแจและเสื้อผ้ามาให้ ณ ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.พหลโยธิน และอยู่ระหว่างการสอบปากคำ แต่เชื่อว่ามีการวางแผนกันมาเป็นอย่างดี เตรียมอุปกรณ์ปลอมตัวและติดหนวด และยังพบเงินอีก 10,000 บาทที่ตัวผู้สมรู้ร่วมคิด ซึ่งจะต้องสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่ากุญแจที่ใช้เป็นการปั๊มมาจากต้นฉบับหรือไม่ หรือมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหม ส่วนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่อ้างว่าเฝ้าอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำทราบว่าทางกรมราชทัณฑ์มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว เพราะไม่พบว่ามีการวิ่งตามจับกุมนายประสิทธิ์แต่อย่างใด คือยืนมองดูนายประสิทธิ์ปลอมตัวเดินผ่านไปเฉยๆเลยว่างั้น และจากเหตุการณ์นี้ทำให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้สั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมนำตัวนายประสิทธิ์ไปคุมขังไว้ในแดนความมั่นคงสูง เนื่องจากผู้ต้องขังมีพฤติการหลบหนี และตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน 7 วัน ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้อง ก็พร้อมจะดำเนินการทางวินัย และดำเนินคดีอาญา รวมทั้งสั่งการให้ตรวจสอบจดหมายของนายประสิทธิ์ที่ส่งออกจากเรือนจำในช่วงที่ผ่านมาว่าได้ส่งไปให้ใครบ้าง รวมถึงรายชื่อบุคคลที่เข้าเยี่ยมว่ามีใครบ้าง ส่วนประเด็นกุญแจเท้าที่ใช้พันธการผู้ต้องขังเมื่อออกไปศาลนั้น ตรวจสอบพบว่าไม่ได้ชำรุด แต่เป็นการใช้ลูกกุญแจไข ซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มว่าลูกกุญแจเนี่ยไปอยู่ในมือผู้ต้องขังได้อย่างไร เพราะโดยปกติกุญแจจะมี2ชุดอยู่กับเจ้าหน้าที่และอยู่ที่เรือนจำ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าผลการสอบสวนคดีนี้จะเป็นอย่างไร แต่ที่ควรขอบคุณก็คือจำเลยคนที่ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่านายประสิทธิ์ เจียวก๊กกำลังหนี ไม่งั้นป่านนี้ก็หายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว แล้วคุณล่ะคิดว่ากุญแจดอกนั้นมันหลุดไปถึงมือผู้ต้องหาได้อย่างไร แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก